ไปแล้วครับลุงแอด
เออ
นี่ครับเจ้าของนา
เออ
ป้าแจ๊ไม่อยู่
เออป้าแจ๋วไม่อยู่ป้าแจ๋วอยู่บ้านไหน
นี่ลุงแอด
อ๋อหรือไปประชุมก็ไม่รู้กันนะ
อันนี้
ไปประชุมจะมาให้ฟันเนี่ยพอไปประชุมว่ะ
หมักได้5 วันแล้วเนาะลุงเนาะ
ฮะ
5 วันแล้วเนาะหมักเนาะที่ฉีดไว้เนาะ
นี่ก็ตั้งแต่วันมหาละ ที่หมักอะ มัด ศุกร์ เสาร์อาทิตย์จันทร์ ได้5 วันเอง
5 วัน
5 วัน
นี่ครับลุงแอด ปั่นแล้วปั่นง่ายไหมลุง ปั่นง่ายอยู่เนาะ
ง่ายง่ายปั่นง่าย มาแล้ว ปั่นง่าย ปั่นง่าย
นี่ครับ
ปั่นไม่ยากหรอก อันเละถ้าเรามัด
มันเละเลยเนาะลุงเนาะ
ถ้ามัดได้ดีๆครับดี น้ำเรา
ถ้ามีเวลาหลายๆวันหน่อยเนาะลุงเนาะ
น้ำเรามันน้อยไปหน่อย
โอเค
ถ้ามัดดีๆต้องให้น้ำท่วม
ใช่ครับลุง
ให้น้ำท่วมก่อนที่แก้ก็ดี
อ่ะลองสักรอบเนอะ
เอา โอเค
<laughs> ไปแล้วครับลุงแอดครับดูครับ โอ้โห ฟางกระจุยเลยครับ เปื่อยเลยครับ นี่ครับ ลุงบอกโอ้โหตีง่ายมากเลยปั่นง่ายมากเลยรอบนี้หลังจากหมักเทนเดอร์ไปแล้วครับ นี่ครับมันจะเละเลยครับ ดูครับพี่น้องครับ ดินเริ่มดำสมบูรณ์มาก นี่ครับ เนี่ยมาแล้วครับลุงแอดครับ โอ้โหเละมากเลยครับพี่น้องครับ ใช้สารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์ครับ ดูครับโอ้โหขาดกระจุย โอเคครับพี่น้องครับเดี๋ยวฝากติดตามผลงานต่อไปครับ สวัสดีครับ